อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือนิจินั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวละครสีแดงเนาะซึ่งเซตเหรียญที่ดีคืออันนี้เหตุผลเนื่องจากว่ามันจะเน้นในส่วนของย่น skill ที่1นั่นเองพอย่นเท่าไหร่ damage ตอนที่ตีเนี่ยมันก็จะยิ่ง เรียกว่าหลายฮิตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกแบบ อะไรอะอย่างคิซารุหรือว่าอย่างกราฟอะไรเงี้ยก็โดนกันหมดเนาะดังนั้นผมเลยมองว่าไอ้นิจิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครย้ำเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่ามันก็เล่นได้ใน patch นี้นะแต่ย้ำก่อน <laughs> เล่นได้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเล่นดีเท่าคิซารุนะครับซึ่งหลักๆในคลิปนี้ผมเน้นอยากจะให้คนที่ไม่มีตัวละครแล้วกันอ่ะคนที่ไม่มีคิซารุแหละว่าเอ้ยตัวนี้มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะครับผมสำหรับใครที่มีก็จะเอาลงเล่นก็ได้เพราะว่าเกมมันแจกฟรีก่อนหน้านี้ถูกไหมเผื่อว่าจะมีติดอยู่ใน ID นะงั้นก็ขอเข้าเกมสักแป๊บนึงแต่ว่าผมเล่นได้แค่เกมเดียวนะเพราะว่าการ์ดอ่ะมันหมดแล้วขอเกมแป๊บนึงครับ ผมลืมเลยไหนๆก่อนที่ระหว่างเข้าขออธิบายเพิ่มเติมครับซึ่งนิจิผมมองว่ามันมีข้อดีอีกหนึ่งข้อนะเพราะว่ามันสามารถวิ่งได้นะครับวิ่งคล้ายๆโรเจอร์หรือว่าไอโบนั่นแหละข้อดีของมันเลยไอพอตอนที่มันวิ่งเนี่ยมันจะไปเสริม ย้ำว่ามันจะไปเสริมเนาะแต่มันไม่เท่าคิซารุหรอกครับที่ว่ามัน skill 2ปึ้งโดดลงหัวเลยมันต่างกันแต่นิจิมันเรียกว่าพุ่งไปหาช่วยแล้วกัน หลักๆก็คือผมจะเล่นคู่วิ่ง แต่ทีเนี้ยปัญหาคือเสือกไม่มีวิ่งแล้วกูจะวิ่งกับใคร <laughs> ไม่มีเนี่ยคือปัญหาของมันเลยคือถ้าไม่มีวิ่งมันก็แล้วกูจะเสริมใครล่ะเนี่ยมันไม่มีใครเสริมเลยเนาะก็เท่ากับว่าเกมนี้ไม่มีทางเลือกที่ผมจะต้องเล่นเป็นวิ่งแทน เมื่อกี้เล่นกันแต่หมัดเนาะเกมที่ดีมีแต่หมัดนะครับโอเคไป หมัดก็หมัดวะ <laughs> หมัดก็ได้ โดดมากูดึงธงเอ้าอยากทำอะไรทำไมกูดึงก่อน ที่เหลือตัวใครตัวมันละ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ โอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต่อยต่อยต่อยโอเคเรายังไม่ตายนะเรายังไม่ตายนะแต่เกือบแล้วแหละ วืบอ้าวแม่งหนีชิบหายอดเลย เนี่ยคือมันก็เป็นอย่างนี้แหละคือถ้าไม่มีวิ่งคุณก็แทนได้ แต่จริงๆแล้ว <laughs> มันควรมีวิ่งกับกูไหม ไม่มีเลย <laughs> คือถ้าไม่ติดรีวิวนิจิผมก็ไม่ต้องเลือกวิ่งเอากันจริงๆโอเคเดี๋ยวไปช่วยตรงนู้นนะ คือมันต้องช่วยไง หลบสิ ไปไหนอะ ปึ๊บ โอ้แม่งไปด้วยอ่ะโอ้แม่งไม่สนเราเลยอ่ะ เดี๋ยวรอ skill สอนแล้วค่อยโอ้โห กูจะตายอยู่เลย <laughs> <laughs> แม่งเอ้ยไม่มีใครนี่เลย อ่ะหวังว่าจะช่วยได้ตึ๊ดๆเอ้ยฆ่าได้ว่ะ แรงอยู่แรงอยู่ได้อยู่กูขอเลือดก่อนตอนนี้อะไรก็ได้กูขอเอาให้กู <laughs> กูเอา เอาเลย ปึ๊บปึ๊บนั่นตายเรียบร้อย ตาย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  ไม่รอดไม่รอดไม่รอดมันไม่มีคนเสริมไง เนี่ยวิ่งไม่มีเลยอ่ะ ผมว่าผมควรเลือกวิ่งนะเนี่ย ควรเลือกวิ่งนะอ่ะแต่ก็รีวิวนิจิเนาะยังไงขออภัยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยนะถ้าไม่รีวิวผม มันต้องเลือกวิ่งไง ไม่มีคนดึงอ่ะ คุซันเราก็เล่นได้นะแล้วเป็นไปได้คนเล่นในธงด้วย โหไปวูตอนนี้โดนยัดเต็มตีเลยนะโอเคเขาใช้บูโฮไปละ ปึ๊บโอ้ยสวย2ตัวเป็นไง บอกแล้วว่าเล่นได้อ่ะ skill 2มา skill 2เอ้าเฮ้ย มึงไกลขนาดนี้เลยเหรอ คือนึกว่าไม่โดนประเด็นอะนึกว่าไม่โดนเป็นงั้นหลบแล้ว <laughs> คือตอนนี้ต้องเลือกวิ่งแล้วนะไม่มีทางเลือกแล้ว ยังไงก็ต้องเลือกแล้วเราไปเอาธง รุจิโอ้โหธงที่บ้านก็โดน ไป โอ้โหจบคือเอาว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันหลักๆอะเล่นเมื่อกี้ก็เห็นเนาะ damage มันมีค่าเขาได้บ้างอะไรได้บ้างแต่เกมนี้ข้อเสียคือ เราไม่มีโล่ที่สามารถแบบ กันได้เลยอะ มันเป็นข้อเสียของมันนะเห็นปะแต่ก็นั่นแหละตามทีม <laughs> ไม่ว่าทีมด้วยไม่ว่าโอเคก็เลยอยากให้เข้าใจว่านิจิเป็นอีกหนึ่งตัวละครอ่ะถือว่าเล่นให้ดูแล้วนะว่ามันฆ่าได้เมื่อกี้ตามที่เห็นนะครับ damage มี shield มี วิ่งเสริมได้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะครบอยู่นะดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีผมมองว่ามันเล่นได้นะแต่คือกลางๆของมันแหละแต่กลางๆของมันมันก็สามารถฆ่าคนนู้นคนนี้ได้เห็นป่ะไล่ชิวเนี่ยหลังลดลงแล้วก็อะไรเงี้ยมันคือ ผมว่ามันโอเคอะถ้าถามผมนะมันก็โอเคระดับหนึ่งแหละแต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องชิวอะมันจะ ฟื้นก็ต่อเมื่อได้เนี่ยนะสร้างความเสียหายเนาะดังนั้นอันเนี้ยมันดีที่สุดคือควรใช้ skill ที่1ในการโจมตีบ่อยๆยิ่งดีเท่าไหร่ก็ยิ่งถี่แค่ไหนคุณก็ยิ่งอยู่ได้นานมากแค่นั้น ส่วนการเด้งเลือดมันปัญหาคือตรงนี้แหละการเด้งเลือดมัน <laughs> ปัญหาของมันคือการเด้งเลือดครับเพราะว่ามันไม่มีทางเด้งเลือดเลยอ่ะมันน้อยเพราะว่าตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อฆ่าคุซันใช่ไหมนั่นแหละครับผมเลยมองว่ามันเล่นได้แหละ patch นี้ patch หน้าก็น่าจะเล่นได้แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปฆ่าโล่เขาได้อ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้สายวิ่งคุณก็ยังเล่นได้อยู่ดี ชัดเจนนะครับผมเลยมองว่าอีนี่เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันถ้าใครจะมีอยู่จะเล่นก็เล่นครับไม่ใช่ปัญหาถือว่าเอามาเป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะ